การเล่นน่ะมันคือการฝึก
อืม
ทีเนี้ยเดี๋ยวผู้ชายอะมันต้องโตไปล่าสัตว์แปลว่ามันต้องฝึกเรื่องกล้ามเนื้อมันต้องฝึก ถ้าเกิดถ้าเกิดไอ้พวกลูกหมาป่าลูกหมามันก็จะฝึกที่แบบที่มันหมอบแล้วก็กระโจนหมอบแล้วก็กระโจนอ่ะ
ฮะ อืมอืม อืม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 มีพฤติกรรมแบบนั้นจริงๆในในในหมาปัจจุบัน
ใช่ ใช่ป่ะ
สัตว์เลี้ยงยังมี
มันจะ อุ๊ยแล้วก็ไปตะครุบอันนี้ตะครุบเล่นกันอ่ะอันนั้นอ่ะคือมันอย่างนี้ทีนี้ลูกเด็กผู้ชายนะ
ฮะ
เด็กที่เป็นผู้ชายเนี่ย ใช้กล้ามเนื้อก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อมันก็จะชอบปีนป่ายชอบใช้กำลัง
อืม
และอีกอันหนึ่งอ่ะเวลาที่มันเล่นสู้กันเองอ่ะเห็นว่ามันเหมือนกับอุ๊ยเล่นเล่นแต่จริงๆมันไม่ได้เล่นเล่นนะ
ดูเชิง
มันดูเชิงว่าคนเนี้ย แข็งแกร่งกว่าฉันหรือฉันอ่อนแอกว่าหรืออีนี่เก่งกว่ามันรู้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วในหมู่บ้านอ่ะ
อ๋ออ๋อ อีกหน่อยเราจะได้รู้ว่าโอเคควรจะไปสู้กับอีนี่หรือเปล่าหรือว่าเราจะ
ถูก
ได้เปรียบคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับตอนไปล่าสัตว์จะได้รู้ไงเดี๋ยวใครนำเดี๋ยวใครตามมันรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอันนี้แหละทำให้เด็กผู้ชายเล่นแบบนี้ทีนี้เด็กผู้หญิงเนี่ย
เออ อืม อืม
อีกแบบหนึ่งเด็กผู้หญิงคือประชาธิปไตยมีความเสมอภาคต้องใช้ภาษาในการแบบ
เออเออเออ
สานสัมพันธ์กับชาวบ้านถูกไหมผู้หญิงเลยเลยภาษาเก่งเธอสังเกตปะ
เพราะจริงๆตอนเป็นเด็กถึงแม้จะรู้ตัวเร็วว่าไม่ใช่ผู้ชายแต่ก็รู้สึกว่าตามสัญชาตญาณคือชอบแข่งขันคืออยู่กับพี่น้องลูกพี่ลูกน้องสองคนคือเวลาเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ย
เออ
ต้องการแข่งขันต้องการจัดลำดับ่
ใช อันนี้คือผู้ชาย
อ๋อมันมาจากสัญชาตญาณ
ถูก